ตอนนี้กำลังออกเดินทางต่อไปที่ ยอดเขาอีกที่หนึ่งนะครับ เมื่อกี้ต้องวนกลับมาใหม่เพราะว่า ลืมถุงย่าม ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวที่จะ เดินลุยป่ากันแล้วนะครับอีกจุดหนึ่ง
ขากลับออกมาก็ใส่เลยนะ เนี่ยจะไปไกลหาอะไรนะผมนักหนาแดง
อะไร
หนูไหวตัวใหญ่ๆทั้งนั้นแถบเนี้ย
เนี่ย
เออ
โอ้คนนี้เนี่ย
เดินง่ายด้วย
เรื่องหนูไหวอ่ะ
โอ้โหบอกว่าตัวใหญ่ๆทั้งนั้นวะ
ตอนนี้เราเดินมาแล้วนะครับ
จริงเมื่อก่อนมันเปลี่ยนนี่
ตอนนี้เข้าป่าไปแล้ว
เพราะเขามาล่างไม้กันบ่อย เดี๋ยวนี้เขาปิดป่าแล้วเลิกเลย
ครับ หรือมาปืนนะอีก มาก็นั่ง ลูกมันลุมปุ่มเป้า เอาไว้นี่เนี่ยไปไม่ไหว ผมบอกก่อนนะ พวกพี่ผมไปกรีดยาง โน่นเนี่ยกว่าจะออกก็ 3-4 โมงเย็นนะ
เราข้ามเขาไปแล้วนะครับหนึ่งลูกครับ ตอนนี้ กำลัง รอให้หัวหน้าใหญ่ถางทางก่อนนะครับ นี่คือบรรยากาศแต่ก่อนนี่เคยเป็นทานน้ำแต่ตอนนี้มันแห้งแล้วครับ
นี่มันเช้า
จีซื้อมีดกรีดยางเล่มนะ ต้องก้าววันนี้นี่
มาขาย 250 ไม่กี่ถึงไหน250เนาะ ในวัด เอามือเปี้ย
มันมี นอกนั้นหนาหมด มีบางเล่มเดียว เนี่ย เราจะเริ่มพาพวกมันมาเสาห้างตามนี้
เรากำลังเดินลัดเลาะ ป่าเขาลำเนาไพรนะครับ เพื่อไปหาไปถึงจุดที่ตั้งของเรา ต้นโดไม่รู้ล้มนะครับ ที่เราท่านทั้งหลายเอาไปทำสมุนไพรกันดีๆนะครับ นี่ ตอนนี้มันไม่โดครับมันมีแต่จะล้มอย่างเดียว
ไม่ต้องดึงไม่ต้องดึง
เรายัง เดินมายังไม่ถึงครึ่งทางนะครับ เพราะเรากำลังจะเดินทางต่อไปตรงที่
เดี๋ยวจะเอาว่านที่ไม่แก่ไว้ปลูก
ริมนะ ริมทานนะครับ ตรงหน้าผา ตรงเขาเรียกว่าตรงยอดเขานะครับ
ไอ้ห่าวันนั้นมาสามแง่งหายหมดเลย
เดินขึ้นเดินลงผ่าน ภูเขาประมาณสัก
ว่าแล้ว
5 ลูกครับ
มุงมันไม่แก่กัน มันกินว่านกัน
ตรงนี้น่าจะเคยเป็น
ไหว
ที่พักสงฆ์เก่านะครับ ตรงนี้ เพิงเล็กๆอยู่กลางป่าครับ
วัดกะหลิม
มีเถื่อด้วย
วัดหลวง จานนั่นไง อยู่
นี่เป็นที่อยู่ของใครเนี่ยตรงเนี้ย
สำนักวัดเสาหลิน
เหรอ ทำไมไง
วัดอาจารย์หลิมเนี่ย
เขามาปลูกไว้เวลาใครมาพักมาอะไรจะได้พักได้
ก็ดูว่าบาทนะเดี๋ยวจะเอาฝาไปทำขุดอยู่นะ
ฮะครึ่งอ่ะ ไหนอ่ะ